ธรรมสวัสดีวันวิสาขบูชาปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของพระพุทธเจ้า ซึ่งพระองค์เกิดมาเพื่อตรัสรู้ธรรม อันเป็นที่สุดทุกข์ และ พระองค์เองก็ได้ดับทุกข์อย่างสิ้นเชิง นะได้ดับขันธปรินิพพาน ในวันเดียวกัน คือ วันวันประสูติวันตรัสรู้และวันที่เสด็จดับขันธปรินิพพานเป็นวันเดียวกัน เพื่อให้พวกเราจำนะครับว่าจำง่ายๆเลยว่าพระองค์เกิดมาทำไม เกิดมาเพื่ออะไร และสุดท้ายพระองค์ ดับทุกข์อย่างสิ้นเชิงด้วยอาการเช่นใด ปีที่แล้ว เราถวายเครื่องบูชาแด่ วันคล้ายวันประสูติของพระองค์ด้วยการมาภาวนาร่วมกันนะครับภายใต้ชื่ออธิษฐานจิตเปลี่ยนชีวิตในเจ็ดวัน ซึ่งก็หมายถึงการร่วมกันเจริญอานาปานสติเป็นเวลาเจ็ดวัน นะ เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาทำไมถึงต้องถวายเป็นพุทธบูชาอันนี้ ชาวพุทธเราทราบกันดีนะครับ คือที่มาที่ไปเนี่ยมันมาจากการที่ครั้งหนึ่ง มีเทวดา ได้ ถวายสักการะ บูชาแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะโดย บันดาลให้ ดอกสาละ ผลิดอกออกผลนอกฤดูกาลแล้วก็ยังมีลางบอกเหตุมีนิมิตหมาย อันเป็นทิพย์อีกมากมายนะครับซึ่งก็เป็นฝีมือเป็นผลงานของเทวดาทั้งสิ้นเป็นไปไม่ได้ที่มนุษย์จะทำ เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าเลยตรัสว่า การบูชาพระองค์แม้ด้วยเครื่องของอันเป็นทิพย์ นะ เหล่านี้ พระองค์ตรัสว่ามนุษย์ทั้งหลายไม่สามารถทำได้ ทำไม่ได้หรอกไม่ต้องพยายามบูชาด้วยเครื่องสักการะ ที่เลิศเลอปานไหนของมนุษย์เพราะว่า เทวดาท่านทำหมดแล้ว แต่พระองค์ตรัสว่าถ้าเป็นมนุษย์ แล้วอยากจะบูชาพระองค์ นะ จะเป็นภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาซึ่งก็คือพวกเรานะ ขอให้ปฏิบัติสมควรแก่ธรรมปฏิบัติชอบปฏิบัติตามธรรมอยู่นะ ผู้นั้นย่อมชื่อว่าสักการะเคารพนับถือบูชาพระตถาคตนะครับด้วยการบูชาอันยอด คือไม่สามารถที่จะมีเครื่องบูชาอันใดที่ยิ่งไปกว่านี้อีกแล้วก็ทำให้พระองค์พอพระทัยได้ยิ่งไปกว่านี้นี่คือเหตุผลว่าทำไมพวกเราจึง ปฏิบัติบูชาในวันวิสาขบูชา แด่พระองค์ท่านนะ ทีนี้คือผมอยากให้ ดูช่วงท้าย ของรายการใน คืนวันที่เจ็ดเมื่อปีที่แล้วนะครับ ผมกล่าวทิ้งท้ายเพื่อให้ทุกท่านได้อธิษฐานตามอัธยาศัยอันนี้ขออนุญาตนำมาแสดงให้ดูเพราะเดี๋ยวกำลังจะพูดต่อ จาก สิ่งที่ผมจะเปิดให้ดูต่อไปนี้แหละ อันนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้วนะ คืนนี้ก็ ขอบคุณมากๆที่ นะปิดฉากได้ด้วยความสำเร็จนะครับไม่มีอุปสรรคอะไรที่มาทำให้เจ็ด คืนของเราเนี่ย มันล้มเหลวนะ ก็สำหรับคนที่อาจจะมีเหตุสุดวิสัยอะไรยังไงก็แล้วแต่คุณยังสามารถรีเซ็ตได้ย้อนกลับไปคืนที่หนึ่งแล้วก็ทำมาเรื่อยๆนะทำให้ครบเจ็ดวันได้แล้วก็ ตรงนั้นนะถ้า รู้สึกว่าไม่อยากได้อะไรเลยก็ขอให้เอ่อเหมือนกับมีความตั้งใจอ่ะอธิษฐานว่าขอให้จิตใจของเรามีความมั่นคง มีความอยากจะภาวนาให้ต่อเนื่อง ไปเรื่อยๆนะครับไม่ล้มเลิกกลางคันเนี่ยตรงนี้มันก็จะให้ผลแล้วนะมันจะเกิดความรู้สึกว่าจิตใจของคุณมีความเข้มแข็งขึ้นมาและมีพลังความสว่าง ช่วยให้มันเป็นไปได้จริงด้วย โดย คอนเซปต์ของการปฏิบัติบูชาเมื่อปีที่แล้ว ก็ สำหรับคนทั่วไป บอกว่าถ้าปฏิบัติครบเจ็ดวัน ตามความตั้งใจแล้วจะตั้งความปรารถนาอะไรก็เป็นเรื่องของแต่ละคนแต่ละท่านตามอัธยาศัย แต่คนที่ใฝ่ใจปฏิบัติผมก็ขอให้ อธิษฐานว่า จงมีความเข้มแข็งจงมีความต่อเนื่อง เกิดขึ้นกับการปฏิบัติบนเส้นทางในการเจริญสติแบบพุทธของพวกเรานะ ใครจะอธิษฐานยังไงผมไม่ทราบแต่ว่า นาทีนั้น ตอนที่จะกล่าวจบนั่นแหละ คือปากผมพูดไปนะอย่างที่ได้ยินได้ฟังแต่ใจ ผมคิดว่า วิสาขบูชาปีหน้าซึ่งก็หมายถึงวันนี้นะ ก่อนถึง วันวิสาขบูชาปีหน้า ผมอยากจะ ได้ ปั้นใครสักคนหนึ่ง นะ ให้ข้ามเส้นได้ถึงมรรคถึงผลได้ตั้งใจถวาย นะมรรคจิตผลจิต ของใครสักคนหนึ่ง นะถวายเป็นพุทธบูชา ซึ่ง ก็เพิ่งมานึกได้เมื่อไม่กี่วันก่อนนี้เองว่า ตั้งความปรารถนาไว้เช่นนั้นเมื่อปีที่แล้ว นะในการ ในโปรแกรม นะอธิษฐานจิตเจ็ดวันเนี่ย อธิษฐานจิตเปลี่ยนชีวิตในเจ็ดวันนั้นนะครับความตั้งใจความปรารถนาของผมก็คือ อยากให้มีใครสักคนหนึ่งเป็นพยานบุคคล แด่องค์สัมมา สัมพุทธเจ้า ของพวกเรานะพระโคดมนะครับซึ่งซึ่งยุคเราเนี่ยก็คือพระโคดม จริงๆแล้วก็ถือว่า เป็นไปได้เกินความคาดหมายเพราะว่าตอนนี้พวกเรารวมกันอยู่ณที่นี้ มันมีมากกว่าหนึ่งคนนะที่เป็นไปได้ นะหนึ่งคนที่เป็นไปแล้ว หนึ่งคนที่เป็นไปแล้วและมีมากกว่าหนึ่งคนที่เป็นไปได้ถือว่าเป็นอะไรที่เกินความคาดหมายหรือว่าที่ตั้งอธิษฐานไว้นะที่ตั้งใจไว้ที่มีความรู้สึกปรารถนาอย่างแรงกล้า ในวิสาขบูชาปีที่แล้ว ก็ดีใจมากนะครับที่มีเหตุปัจจัยให้ทำได้จริง แล้วก็ เห็นความไปได้จริงเป็นไปได้จริงนะที่พวกเราในห้องวิปัสสนานุบาลจะทำเกินไปกว่านั้น วันนี้เรามาอธิษฐานสร้างกองทัพพยานบุคคลให้กับองค์พระสมเอ่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากันนะเดี๋ยวมาสวดมนต์ร่วมกัน